สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้พบกับเรื่องเล่าองค์กรค่ะ พบกับดิฉันนะคะกิฟปัญญาดาคล้ายโพธิ์ทองค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเห็นน้องอุ่นใจอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ก็น่าจะทราบกันดีนะคะ ว่ากิฟอยู่ที่ไหนค่ะ ตอนนี้นะคะกิฟอยู่ที่ AIS สำนักงานใหญ่นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพบเชี่ยวชาญค่ะ เกี่ยวกับสายงานทางด้านไอที ค่ะตามมา ลิซ่าแบ็คพิง in the end สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเล่าเรื่ององค์กรวันนี้นะคะ พบกับดิฉันกิฟปัญญาดาคล้ายโพธิ์ทองค่ะคุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะคะว่ากิฟอยู่ในบรรยากาศนะคะของที่ไหน ตอนนี้ค่ะกิฟอยู่ในบรรยากาศของห้องสมุดนะคะที่ได้รับรางวัลพระราชทานประจำปี 2561 ค่ะของ AIS ศูนย์ใหญ่นั่นเองค่ะ บอกเลยนะคะถ้าพูดถึง AIS เนี่ยก็คือเป็น เขาเรียกว่าผู้ให้บริการทางด้านเทคโนโลยีด้านดิจิทัลนะคะที่ถือว่ายิ่งใหญ่แล้วก็ยาวนานมามากกว่า 30 ปีค่ะ แล้ววันนี้นะคะไปทำความรู้จักกับผู้เชี่ยวชาญของเรากันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะก่อนอื่นเดี๋ยวให้พี่ก๊อฟแนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
ได้ครับผมวรายุทธวงศ์ไพบูลย์วัฒนะนะครับหรือชื่อเล่นว่าก๊อฟนะครับเรียกพี่ก๊อฟก็ได้นะครับ
อือหือ ค่ะ ตอนนี้พี่ก๊อฟทำงานเกี่ยวกับอะไรอยู่บ้างคะ take care ดูแลอะไรเงี้ยค่ะ
สำหรับผมถือว่าผมเป็นหนึ่งในพนักงานไอทีของบริษัท
อืม
AIS อะครับถ้าตำแหน่งก็เป็น
ว้าวค่ะ
DevOps Development Manager ครับคอยมีหน้าที่ปรับกระบวนการการทำการพัฒนาซอฟต์แวร์ครับให้เป็นอัตโนมัติมากที่สุดครับผม
อืม เป็นระบบ automation นะคะ
ใช่ระบบ automation ครับเพื่อความรวดเร็วและคุณภาพที่ดีครับผม
ค่ะ ถ้าพูดถึงสายงานทางด้านไอทีหรือว่าซอฟต์แวร์โปรแกรมเมอร์เนี่ยมากมายเลยนะคะ อยากรู้ค่ะว่าพี่ก๊อฟเนี่ยเริ่มต้นเข้ามาทำงานในสายงานนี้เนี่ยได้อย่างไรคะ
เริ่มต้นก็ตั้งแต่ผมเรียนจบมาครับก็เรียนจบทั้งตรีแล้วก็โททางด้านไอทีครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ประมาณ computer science ประมาณนี้ก็อยากทำงาน ในสายไอทีมาตลอดก็มาทำงานกับเอตั้งแต่ปี 2005 ครับผม
โหพี่ก๊อฟ
ตอนนั้นเลยเข้ามาเป็นโปรแกรมเมอร์ครับในวันแรกที่ทำงานครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ทำงานแล้วก็มีการเปลี่ยนงานไปเรื่อยๆ แต่ยังอยู่ใน field ไอทีเทคโนโลยีเหมือนเดิม
ทั้งหมดเลยค่ะ
ประมาณ 4-5 ตำแหน่งอะไรประมาณนี้จนตอนนี้ได้รับโอกาสเข้ามาทำงานเป็น DevOps Development Manager ครับดูแล
อือหือ
กระบวนการพัฒนาซอฟต์แวร์สมัยใหม่ที่เขาเรียกว่า DevOps ดีกว่า
อือหือ
ซึ่งมันต้องใช้ความสามารถเรื่องทั้ง Cloud เรื่อง Automation และเทคโนโลยีต่างๆ
ค่ะ
มากมาย ซึ่งในปัจจุบันบริษัททั่วโลกเขา ใช้อยู่แล้วครับ
มันตอบโจทย์แล้วก็เป็นเทรนด์ของโลกเลยก็ว่าได้ไหมคะพี่กอบคิดว่า
ใช่ครับ ต้องบอกว่าในปัจจุบันถ้าใครบริษัทไหนที่เป็น
ค่ะ
IT แล้วยังไม่
อืม
apply DevOps เข้าไป ถือว่าเรียกได้ว่าตกยุคได้แล้ว เพราะว่าเนื่องจากว่าการใช้กำลังคนในปริมาณมากๆเนี่ยครับ
ค่ะ
มันเสี่ยงต่อความผิดพลาดของ human error แล้วก็ในเรื่องของ speed ไม่ได้เพราะฉะนั้นเวลาบริษัทธุรกิจจะแข่งขันกันนะครับเขาต้องแข่งขันทั้งเรื่องคุณภาพและเรื่องspeed
อาทรัพยากรมนุษย์ต่างๆความเร็วค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ไหมครับนั้นถ้าไม่มี DevOps เนี่ยมันก็จะไม่ได้ 2 อย่าง ประมาณนั้นครับ แล้วก็ทุกวันนี้ธุรกิจเขาไม่ได้แข่งขันกันแค่8โมงถึง5โมงเย็นนะเขาแข่งขันกัน
ค่ะ
24 ชั่วโมงครับผม
โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ ก็คือเหมือนพี่ก๊อฟเนี่ยเป็นเหมือนแนวแนวหัวใจหลักเลยของการดูแล DevOps ในหัวข้อต่างๆหรือในโปรแกรมต่างๆ อยากจะรู้ค่ะว่าในองค์กรของพี่ก๊อฟค่ะหรือ AIS เนี่ยเขาใช้ภาษาอะไรหรือโปรแกรมอะไรในการทำงานบ้าง
โอ้อย่างที่ AIS เนี่ยครับมี
ค่ะ
พนักงานบุคลากรทั้งพนักงานและ outsourcing นะครับ
อือหือ
รวมกันประมาณ 2,000 คน คิดว่าน่าจะเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วครับ
ว้าว ค่ะ
ในภาษาที่ใช้ก็เยอะมากๆ เช่นที่ใช้เยอะๆก็คือ Java
Java ค่ะ
Java C#.NET
อืม
Angular ถ้าเป็นมือถือ mobile ของ iOS ก็จะเป็น Swift นะครับนอกนั้นจะเป็นพวก
ค่ะ
Node.js Go Python O อีกเยอะแยะมากมายประมาณนั้น
อื ม
แต่อยากจะเสริมนะครับว่าจริงๆแล้วสมัยนี้ครับ
อืม
Programming Language เนี่ยก็ถือว่าสำคัญแต่ยัง
ค่ะ
ไม่สุดนะครับ คนสมัยใหม่ หรือน้องๆโปรแกรมเมอร์สมัยใหม่อยากให้เรียนรู้เป็นเขาเรียกว่าเทคโนโลยี stack มากกว่า
อืมเป็นยังไงคะ
ก็คือ มันเป็นแบบว่าเราต้องรู้ทั้ง ภาษาที่เขียน Database แล้วก็ framework ต่างๆ
อ๋อ
รวมถึงอนาคตต้องเรียนรู้เพื่อ Dev กระบวนการ DevOps แล้วก็ Cloud ด้วยครับ
ด้วย
เพราะมันไปด้วยกันหมดทั้งแผง
ก็ โหก็คือรู้ทั้งระบบเลยรู้ทั้งโครงสร้างไปถึงแบบโอ้
ใช่ใช่ ใช่เพราะสมัยโปรแกรมเมอร์สมัยใหม่เนี่ยครับเขาต้องมีความรู้
ค่ะ
เยอะมากๆ องค์ความรู้เยอะมากๆ
อืม
เพื่อที่จะทำงานให้เบ็ดเสร็จจบได้
คนเดียว
ในคนหนึ่งคนหรือทีมที่เล็กที่สุด
โหค่ะ
ประมาณนั้นในเรื่องทั้งในเรื่องของ speed และในเรื่องของความคล่องตัวในการทำงาน
อืม
ครับผมหรือในปัจจุบันที่เขาเรียกว่า T-shape skill ครับคุณต้องมีความรู้หลาย
ค่ะ
ๆ ทางเยอะมากๆ แล้วก็มีอย่างใดอย่างหนึ่งลึกประมาณนี้แล้วประกอบกันครับผม
ถือว่าความท้าทายในยุคปัจจุบันก็คือเราเนี่ยต้องมีความรู้ทันเท่าทันเทคโนโลยีมากขึ้นแล้วก็รู้ลึกลงมากขึ้นด้วย
ใช่ครับผม
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะอยากจะทราบค่ะว่าระบบการทำงานโดยเฉพาะสายงานไอทีในองค์กร AIS เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
กระบวนการทำงานใน Software Development นะครับเนื่องจากองค์กรเราใช้
อือฮึ ค่ะ
Agile
อือฮึอาจารย์
นะครับ ก็จะเป็น framework ที่ทั่วโลกใช้กันอยู่แล้ว พวก Google Apple Microsoft พวกนี้ก็ใช้กันอยู่ครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นการแบ่ง time frame ในการทำงานเป็น sprint หรือ
อืม
2 อาทิตย์นะครับ
2 อาทิตย์ค่ะ
เรามาดูว่าเราจะเริ่มต้นทำงานอะไร แล้วเรามีกำหนดส่งงาน
เมื่อไหร่
เมื่อไหร่ และระหว่างนั้นมันจะมีพิธีกรรมต่างๆ ที่เราจะต้องมาเช็คว่าถึงไหนแล้วประมาณนี้ประมาณนั้นครับ
อือฮึ อา phase นี้โอเคแล้วอันนี้โอเคแล้ว
ใช่แล้วก็สุดท้ายก็เป็นการตรวจงาน พอตรวจงานเสร็จแล้วก็มารีวิวกันก่อนว่า
อืม
โอเค พร้อม release ให้ลูกค้าที่ด้วยคุณภาพที่ดีแล้วหรือยังเสร็จปุ๊บอะถ้าสิ่งไหนไม่ดีเราก็จะมาทำการกระบวนการที่เรียกว่า retrospective ก็คือ
อือฮึ
ครั้งต่อไปเราจะปรับปรุงเรื่องนี้นะแล้วเรามา checkpoint กันใหม่
ค่ะ
กระบวนการมันก็จะวนไปเรื่อยๆอะครับ ทุกๆ 2 อาทิตย์ทำให้
อืม
เมื่อเราทำกันเป็น culture แล้วเราจะมีการปรับปรุงใน ทุกๆวันเลยครับผม
อืมก็คือเขาเรียกว่าเรามีการทำงานที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดก่อนที่จะส่งตรงถึงลูกค้าเลยก็ว่าได้
อ่าใช่ครับ
ระบบการทำงานของ AIS สุดยอดนะคะบอกเลยคุณลูกค้าของ AIS เนี่ยบอกเลยกิฟก็ใช้นะคะของ AIS ด้วยก็ถือว่าเป็นการทำงานที่ระบบที่อยู่คู่คนไทยมายาวนานแล้วก็ถือว่ามีประสิทธิภาพมากที่สุดเลยนะคะไปต่อกันที่อยากรู้ค่ะเกี่ยวกับแผนการยกระดับองค์กรว่าพี่เนี่ยมีวิธีการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เนี่ยหรือว่า
ครับผม
Human Resource เนี่ยยังไงให้เก่งขึ้นให้ทันเทคโนโลยีมากขึ้นคะ
อ่ะโอเคครับแผนการยกระดับองค์กรเนี่ยไม่ใช่เฉพาะมาจากผมเนาะในองค์กรเขาใช้แผนเดียวกัน
อืม ค่ะ ทั้ง all ค่ะ
แต่จากที่เห็นนะคือองค์กรนะครับต้องประกอบด้วย 3 ส่วนก็คือ
อือฮึ
people process tool
ค่ะ
people process tool ก็คือคนกระบวนการเครื่องมือ
อืม
3 อย่างนี้แต่
3อย่าง
AIS เราเน้นเรื่อง people มากที่สุดนั้นคนของเราสำคัญมากที่สุดนะครับ
ค่ะ อืม
อันดับแรกครับข้อหนึ่งก็คือเราต้อง set objective
อือฮึ
ว่าเราจะไปยังไง เราบอกว่าเราจะเป็น
ค่ะ
best
ผู้นำ อันนี้อะไร
digital life service provider ให้เมืองไทยหรือแม้แต่กระทั่งโลกนี้
ค่ะ
เมื่อเราไปอย่างนี้คนของเราต้องไปดิจิตอล
อืม
อันดับ 2 ก็คือเมื่อเรา set objective แล้วเราต้อง communication ในทุกๆวันในทุกๆวันจันทร์ของ AIS ครับจะมีพอดแคสต์เป็นสถานีวิทยุที่คน
ค่ะ
AIS ต้องเข้ามาฟังผู้บริหาร
อ๋อ
หรือexpert ต่างๆ มาเล่าเรื่องราว
ประสบการณ์เอยความรู้
ประสบการณ์หรือ direction หรืออะไรพวกนี้เราจะต้อง
อะไรเอย
communication กับพนักงานเราตลอดว่าเราจะไปยังไง
อือฮึๆ
อย่างช่วงโควิดเนี่ยเขาจะมีการ communication เรื่อง reskill upskill เพื่อให้ทันกับโลกดิจิตอล
อา ใช่เราต้องทำงาน
ทำยัง
work from home ได้ๆค่ะ
ใช่ work from home ออนไลน์อะไรพวกนี้มีการสอนพวกนี้หมดมีการ communication ชัดเจนว่าเราจะไปแบบนี้ครับ
อืม
เมื่อชัดเจนแล้วครับ
ค่ะ
สิ่งที่ 3 ก็คือจะต้องมีเครื่องมือเนาะเรามีแพลตฟอร์ม learning ที่ผมถือว่าน่าจะสุดยอดที่สุดในประเทศนี้และชื่อ Learndic
อืม Learn เลยนะคะ
Learndi ครับ มันเป็น online training Learndi
Learnดิ ว้าว
L E A R N D I
เหมือนเราไม่ต้องไปเข้าคอร์ส train ที่ไหน AIS เนี่ยมี support เลย
เป็น online training ครับ มีองค์ความรู้เราซื้อมาจากต่างประเทศ แล้วเรามี online platform ที่อยู่ใน
ค่ะ
AIS เนี่ย10แพลตฟอร์ม10 10 10 เจ้าเลยครับ 10 แบบแล้วคุณจะเรียน Learndi Udemy
โอ้โห อยากรู้เรื่องอะไรมีหมดเลย
edX อะไรพวกเนี้ยSEAC U Next U มีหมดนะครับผม
อือหือ
นั้นองค์ความรู้และแพลตฟอร์มพวกนี้ต้องไม่มี barrier
ไม่มีกำแพงมากั้นเลยว่าเราจะเฮ้ยอันนี้ไม่รู้เราจะรู้ทั้งได้ทั้งหมด
ย้อนใช่ครับถ้าย้อนกลับไปก่อนที่เราจะมาเป็น digital company ครับ
ค่ะ อืมอืมอืม
การที่จะเรียนอันนึงอ่ะมันยากแบบ
ใช่ต้องไปหาคอร์สต้องไปเข้าอะไรใช
เหมือนข้ามมหาสมุทรเลยนะ ต้องเขียน memo บน่กระดาษนะครับ
อ่ะฮะ
เขียนว่าเราจะเรียนเพื่ออะไรหนึ่งวิชานะ
อือหืออือหือ
แล้วเอาไปให้หัวหน้าเซ็นแล้วก็เซ็นเซ็นไปลำดับตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมากว่ามาถึงเราตอนนั้นหมดอารมณ์แล้วครับ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆไม่มีใครอยากเรียน
อ่ะไม่อยากเรียนแล้วจ้า
แต่สมัยนี้ครับคลิก
ค่ะ
คลิกปึ้งเข้าไปกดสตาร์ทจบเลยครับ
อืม
คุณสามารถทำได้ภายใน 15 วินาที นั้นการยกระดับคน
อือหือ
ของเราด้วย digital platform จะไปได้เร็วมากๆ คุณสามารถเก่งได้เลยแบบ เกือบจะเท่าเรื่อง Matrix อ่ะเออประมาณนี้แบบเสียบ
อือหือ
ซีดีเข้าไปแล้วคุณเก่งอะไรประมาณเนี้ยเปรียบเทียบให้ฟังนะครับ แต่ว่าการเรียนนั้นก็ต้องมีการ practice ด้วยเรียนแล้วเอามาปฏิบัติ
อ่าฝึกฝนเรียนแล้วมาพัฒนาทำงานจริงอะไรอย่างนี้
ยังไงเช่นใช่ครับเราเน้น
ยังไงบ้างคะ
outcome ครับ เราไม่ใช่เน้นแค่ output อย่างเดียว
อืมอืมอืม
output ก็คือคุณเรียนแล้วอ่ะคุณ
อืม
เรียนจบนั่นคือ output แต่
ค่ะ
outcome ก็คือเมื่อคุณเรียนแล้วคุณเอาไปปฏิบัติงานยังไงเช่นตัวอย่างผมก็คือ
ต่อยอดอะไรทำยังไง
DevOps เนี่ยครับ
อืมอืม
เวลาเราเรียนแล้วอ่ะคุณเรียนเทคโนโลยี stack แล้วคุณมี T-shape skill แล้วเรียนรู้เทคโนโลยีต่างๆ แล้ว outcome ของคุณคืออะไร outcome ของผมก็คือเราปรับเปลี่ยนกระบวนการ
อืม
manual จากเดิมที่ใช้เวลาในการ release ซอฟต์แวร์ถึง 10 วัน
ค่ะ
ย่นระยะเวลาลงมาเหลือ 1 ชั่วโมง
โอ้โห
ประมาณนี้ นั่นคือ outcome ของเรานะครับเมื่อเรากำหนด
ค่ะ
outcome พวกนี้ได้มันทำให้เห็นเป้าหมายว่า เออ นี่สิทำแบบนี้ได้เราถึงจะเป็นผู้นำในวงการดิจิทัล
อืม ทางด้านเทคโนโลยีได้อะไรได้ของโลกเลยก็ว่าได้
อยากจะไปถึงจุดนั้นครับซึ่งตอนนี้
นั่น นั่นคือ target ของ AIS ค่ะ
ก็ไปได้ในหลาย ๆ แกน เช่น ถ้าเป็นเรื่องแบรนด์เรื่องความแข็งแรงของแบรนด์ก็เพิ่งได้รางวัลไปเมื่อไม่กี่วันนี้
ค่ะ
อันดับหนึ่งของโลก
อือหือ
branding ประมาณ
แล้ววันนี้ได้ข่าวว่าครบรอบ30ปี
ใช่ครับผม
ของ AIS นะคะก็ สุดยอดเลยนะคะ
ข้อสุดท้ายนะครับก็คือเมื่อมีแพลตฟอร์มให้เขาเรียนรู้แล้วครับต้องมี community ให้เขาได้แชร์ความรู้ด้วยกัน
ค่ะ อืมอืมอืม community อืม
ในโลกของอนาคตก็คือปีหน้านี้แหละครับการเรียนรู้ในองค์กรผ่าน
ค่ะ
community จะมีความสำคัญมากพอๆกับคุณเรียนในมหาลัย
ว้าว
เนื่องจากว่ามันเป็นกลุ่มคนที่มีความสามารถเฉพาะทางมารวมกันและสอนกันเอง
ค่ะ
นั่นหมายถึงคุณไม่จำเป็นต้องไปเรียนมากอีกต่อไปแต่คุณสามารถเรียนจากกลุ่มคนกลุ่มนี้ได้และที่สำคัญก็คือองค์ความรู้เหล่านี้
อือหือ
บางครั้งมันไม่มีสอนนะครับบางครั้งบางองค์ความรู้บางอันที่มันใหม่มากๆยังไม่มีออนไลน์
ค่ะ
อย่างเช่น อย่างเช่นพวก Data Analytics Deep Machine Learning AI อะไรพวกนี้หาเรียนยากมากครับแต่ถ้าเรามีกลุ่ม
Machine Learning AI ค่ะ
community พวกนี้
อืม
เขาจะพากันไปครับ
ไปด้วยกันแลกเปลี่ยนแชร์ประสบการณ์กัน
ใช่เหมือนกลุ่มใช่และเปลี่ยนแชร์ประสบการณ์ cross อาชีพกันได้ครับ
อืมแล้วอันนี้คือหา community นี้จากที่ไหนคะ
เรามีการตั้ง community ครับใน AIS ในปีนี้ครับเราตั้ง community ชื่อ AIS Tech Talent
อืม
เป็นการรวมกลุ่มของคนหัวใจ tech อะครับ
ที่ชอบเกี่ยวกับเทคโนโลยีเลยใดๆค่ะ
ที่ชอบตรงนี้มารวมกลุ่มกันถกเรื่องนี้กันแล้วก็เฮ้ยทำได้หรือเปล่า ลองทำด้วยกัน ลองผิดลองถูกเราก็จะมี
อืม
area ให้เป็น lab อะครับ
ค่ะ
ลองประมาณนี้ครับ
ทดลองทำอันนี้ได้เลย
ทดลองแล้วได้ออกมาได้เร็วๆ ซึ่งกระบวนการนี้ไม่ใช่กระบวนการปกติของบริษัท แต่เป็นกระบวนการ
ใช่ ค่ะ
ที่เราต้องการให้มันเกิดได้เร็วโดยที่ไม่มี policy อะไรมายุ่งเกี่ยวกับนี้แต่ในเรื่อง
อืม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 
security อะไรพวกนี้เรามีให้นะครับคือปลอดภัยแน่ๆครับเหมือนสนามเด็กเล่นให้เขาเล่น
อือฮึ เหมือนห้องทดลอง
ใช่ใช่ครับ
เล็กๆการจำลองคิดรู้สึกว่ามันดีนะคะเพราะปัจจุบันเนี่ยถ้าเราแบบรู้อะไรมาแต่ถ้าเราไม่ได้ลองทำจริงๆเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่ามันจะตอบโจทย์หรือเปล่ามันจะโอเคหรือเปล่าดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหลักสำคัญของ AIS เลยค่ะมาไปต่อกันนะคะหลายๆคนอาจจะสงสัยค่ะว่าโปรแกรมเมอร์เนี่ยบางคนบอกว่าทำงานกันหามรุ่งหามค่ำเลยแล้วโปรแกรมเมอร์ที่ไม่ส่งงานตามกำหนดอะค่ะเรามีวิธีการแบบ เฮ้ยจัดการหรือดูแลเขาอย่างไรบ้าง
ครับสำหรับโปรแกรมเมอร์ที่คือจะบอกว่าไม่ส่งงานตามกำหนดต้องเขาอาจจะไม่ผิดเสมอไปนะครับ
ค่ะ อือฮึ
เราก็ต้องดูว่า มัน ปัญหามันอยู่ที่ไหนครับเนื่องจากว่าเราใช้
เพราะอะไรค่ะ
Agile Process นะครับ มันจะมีการกำหนดงานที่แน่นอนโดยที่เขาเป็นคนดึงงานพวกนี้มาทำเองและ
ค่ะ อืมอืม
commit เองว่าจะทำให้เสร็จ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้เป็นคน
อืม
push งานไปเนาะ
ค่ะ
ไม่ใช่แบบว่าเอออยากได้อันนี้แต่อยากของานวันนี้แต่อยากได้เมื่อวานอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้น
อืมอืม
คราวนี้เมื่อพอถึงครบ time frame ในหนึ่ง sprint แล้วไม่สามารถส่งได้ ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าปัญหามันคืออะไรแล้วเรามีsession สุดท้ายก็คือ retrospective ว่าอ๋อปัญหาก็คือ
อืม
เราประเมินงานผิดพลาดความรู้ไม่พอเราก็ไปแก้ไขปัญหาตรงนั้นครับ เราก็ทำอย่างเงี้ยวนไปเรื่อยๆ แต่ ถ้าทำไปแล้วไม่สามารถ แก้ไขปัญหาไม่ส่งงานได้สมมุติว่าเป็นงาน เป็นปัญหาส่วนบุคคลกันแล้วกันที่ competency อะไรไม่ถึงเองเงี้ยเราก็ต้องบอกว่าโอ้เราไม่มีงานที่เหมาะสมกับความสามารถคุณนะแล้วนะ
อืม อืม
คุณก็อาจจะต้องออกจากทีมไป อันนี้ก็คือของปลายสุดท้าย
โห
เพราะว่า
ก็เป็นปลายทางสุดท้ายแล้ว
ปลายทางสุดท้ายใช่ครับแล้วทุกคนก็มีสิทธิ์โหวตว่าเฮ้ยคนนี้มันเขาไม่สามารถทำงานต่อไปได้จริงๆ
ลาแล้วอย่างนี้ ค่ะ ร่วมกับทีมได้
แต่เรามีน้อยมากๆครับ เพราะว่าเราใช้ Agile เราทำงานเป็นทีมเวิร์กเราส่งเสริมกัน
อืม
เรามีแพลตฟอร์มการ learning
ด้วยกัน
เรามี community และ playground ให้เล่นเยอะมาก เพราะฉะนั้น เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นน้อยมากๆ แต่เราก็ต้อง แต่เมื่อมีเหตุการณ์นี้ให้เกิดขึ้นเราก็ต้อง action อย่างจริงจังเพื่อคนที่อยู่ด้วยครับมันจะแฟร์กัน
อืม
เพราะว่า
อืม
Ethic ในการทำงานของเราเราใช้culture ในการทำงานเราเรียกว่า fit fun fair
ค่ะ Fit Fun Fair
Fit fun fair ครับเนี่ยถ้าเดินผ่านตามประตูก็จะเห็น fit fun fair
เป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนแบบว่าคำที่แบบใช้ร่วมกันในองค์กรเลยก็ว่าได้
ใช่ใช่ใช่ฟิตก็คือคุณพร้อมทำงาน
ค่ะ
คุณพร้อมทำงานทำ
fun
fun ก็คืองานที่คุณทำต้องคือต้องทำงานด้วยความสนุกแฟร์ก็คือก็ต้องแฟร์กับทุกคนเรื่องงานประมาณนี้ครับ
สนุก ความสนุกรัก อืม ถือว่าเป็นหลักที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะแบบถ้าพูดถึงอันนี้นะกิบรู้สึกคิดถึงคำว่าธรรมาภิบาลเลยไม่ว่าจะเป็นคนไม่ว่าจะเป็นบริษัทองค์กรทุกอย่างคือมันตอบโจทย์ตอบรับกับสังคมแล้วก็เทรนยุคสมัยของคนมากเพราะว่าทรัพยากรมนุษย์เนี่ยมันเป็นสิ่งอะไรที่หายากมากการพัฒนาคนมันคือการพัฒนาที่ไม่มีสิ้นสุดไม่มีความเสื่อม
อ่า ครับ ครับ ใช่ครับ
ถ้าอยากจะให้พี่กอบช่วยแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับนี่เลยโปรแกรมเมอร์ไทยพี่กอบคิดว่าเราจะทำยังไงคะให้เรามีปริมาณมากขึ้น แล้วก็โปรแกรมเมอร์เนี่ยมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น เพราะอย่างที่บอกว่าคนเรียน computer science มาเนี่ยเขาก็ไม่ได้รู้ DevOps ทั้งหมดไม่ได้รู้ด้านหลายๆอย่างทั้งหมดเกี่ยวกับโปรแกรมเมอร์
อ่าครับผม
พี่กอบคิดว่าจะต้องทำยังไงคะ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอปูพื้นในเรื่องของตลาดโปรแกรมเมอร์ในเมืองไทยก่อนกันแล้วกันนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะเชิญค่ะ
คนที่เข้ามาในตลาดเนี่ยครับโปรแกรมเมอร์เนี่ย เรียน com sci เรียน com en อะไรมาเนี่ย
อือฮึ
เกินครึ่งเขาก็จะไม่อยู่หมายความว่าจบมาไม่ได้อยู่สายงานนี้ไปขายที่เขาไปขายกาแฟบ้างไปทำเซลล์บ้างไปทำอะไรบ้างเพราะไม่ได้รักในการนี้จริงๆ
ไม่อยู่สายงานนี้เหรอคะ อืม อืม อือฮึ
อันที่สองก็คือคนที่มาในสายงานนี้แล้วมาทำงานจริงๆ
ค่ะ
skill ไม่เป็นที่ต้องการของตลาด
ไม่ถึง อ๋อไม่เป็นที่ต้องการค่ะ
จะบอกว่าไม่ถึงก็
ใกล้ไม่ใช่แก่ใกล้เคียงอย่างนี้
ใกล้ใกล้เคียงไม่คือบางที
ค่ะ
skill ถึงนะเมื่อปีที่แล้วแต่ปีนี้เราไม่ได้ต้องการแล้ว
อืมอืม อ่ามันต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ถูก ใช่ใช่ครับผมแล้วก็อย่างผมยกตัวอย่างให้แล้วกันว่าพิมพ์ดีด
อ่าค่ะ
เมื่อ 40ปีแล้วผมว่ามันเป็นใบประกอบวิชาชีพนะ
ที่ต้องมี
ชาติที่ต้องมีแต่ตอนนี้
ค่ะ ไม่จำเป็นว่าต้องมีแล้วใช่ค่ะ
ผมคิดว่าไม่จำเป็น อะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ คนส่วนมากไม่เข้าใจเรื่อง self improvement ก็คือการเรียนรู้ตลอดชีวิต
อือฮึ อ่าค่ะ
ซึ่งในสายงานไอทีหนึ่งอย่างที่คุณต้องมีความสามารถเลย นอกจากภาษาอังกฤษนะครับต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตเพราะเทคโนโลยีมันเปลี่ยนทุกวัน
ค่ะ อืม
ณเวลาที่ผมนั่งอยู่
ค่ะ
ก็เปลี่ยนแล้วมือถือคุณ iOS
ใช่ค่ะอัปเดตเป็นนู่นเป็นนี่นะ
Android อัปเดตแอปอะไรเงี้ยพลาดไปนิดเดียวไปหมดแล้วถูกไหมครับนั่นคือเทคโนโลยีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ประมาณนั้นนี่คือตลาดโปรแกรมเมอร์ในเมืองไทยมันก็จะประมาณอย่างนี้ทำให้คนมันมี ค่อนข้างน้อยอยู่แล้วอันที่3ก็คือการเปลี่ยนตำแหน่งเมื่อโตขึ้นคนที่เป็นโปรแกรมเมอร์เขาไม่ได้อยู่นานมากแบบ
อือฮึ
10-20 ปีเขาจะเปลี่ยนไปเป็นตำแหน่งอื่นเช่นไปเป็น
อือฮึ
non programmer job
อ่า
ไปเป็น manager ไปเป็น management ไปดูคนอะไรอย่างเงี้ย
เมเจอ ร์ ก็เปลี่ยนไป
ซึ่งมันทำให้ตลาดตำแหน่งพวกนี้หายไปจากตลาด
ค่ะ เหมือนมีคนขึ้นไปแต่ไม่มีคนกลับมาแทน
ใช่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 ซึ่งจะไม่เหมือนวิชาชีพอื่นอย่างเช่นสมมติตัวอย่างแพทย์กันแล้วกัน
อืมอืม อ่าแพทย์หมอค่ะ
หมอจะไปเป็นคนอื่นภายใน10ไปทำอาชีพอื่นภายใน10ปียากแต่โปรแกรมเมอร์ไม่ค่อยมีคนยืนอยู่ถึง10ปี
ก็ คงไม่ค่ะ โห
ประมาณนี้ มันทำให้มีคนล้มหายตายจากไปค่อนข้างเยอะครับผม
ค่ะ ด้วยความยากของมันไหมคะหรือด้วยเทรนด์เขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงของมันอยู่ตลอดเวลา
ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นการบริหารองค์กรนะครับ โดยใช้ตำแหน่ง
อืมอืม
เป็นตัวตัดสินเงินเดือน ซึ่งไม่ได้ใช้ความรู้ในเรื่องเทคนิค
อ่า
พวกนี้ผมว่ามันเป็นซึ่งมันในเมืองไทยนะแต่เมืองถ้าต่างประเทศจะเห็นโปรแกรมเมอร์ 20-30 ปีเรื่องปกติ
เอามันเป็น ค่ะจะเน้นความสามารถค่ะ อืมอืมอืม
มากๆประมาณ อันนี้คือเรื่องตลาดโปรแกรมเมอร์เมืองไทยเพราะฉะนั้นเราจะหาค่อนข้างยาก
ใช่ค่ะ
หายากนิดนึงครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ไม่มีนะครับมี
ก็มีบ้าง
และที่สำคัญก็คือเราต้องแข่งกับต่างประเทศ บางคนเขาไปรับงานต่างประเทศเขาไม่ทำงานกับบริษัทไทย
ใช่ใช่ ก็มีค่ะ
ก็เยอะแยะใช่ครับนั้นสิ่งที่จะทำก็คือ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องคุณภาพกับปริมาณนะ
คุณภาพค่ะปริมาณทำยังไงให้ตอบรับกับความต้องการ
ผมอยากให้เน้น ทำให้มีคุณภาพก่อนอย่าเพิ่งกับปริมาณ
ค่ะ
เพราะปริมาณอาจจะไม่ได้ตอบสนองความต้องการของตลาดก็ได้
อืมอืมอืม ไม่ ของ ใช่ค่ะ
มีคนเยอะๆแต่ทำงานไม่ได้ก็ไม่ work เนาะนั้นหนึ่งคุณภาพทำยังไงให้เรามีคุณภาพผมคิดว่าเมืองไทยต้องให้คุณค่ากับ
ใช่ค่ะ
technical knowledge ครับ
อืมอืมอืม
ต้องประกาศเลยว่าเมืองไทยเนี่ยมีโปรแกรมเมอร์ เงินเดือน200,000เนี่ยเยอะมากในประเทศไทยเคยเขามี skill พวกนี้ซึ่งมันไม่เคยประกาศ
ค่ะ อืม แล้วก็ไม่มีใครรู้ด้วย
สอง ไม่มีใครรู้
ค่ะ
สอง open salary ก็ต้องบอกเลยว่าไอ้พวกคนเหล่านี้ที่เงินเดือนเยอะๆมันเยอะเพราะอะไรมี
อืม
skill อะไรบ้างแล้วเขา deliver อะไรให้องค์กร
อืม บ้างคือ
ใช่ยัง
ตอนนี้คนไม่รู้ target จริงๆของมัน
ใช่คนเด็กสมัยใหม่ ก็จะคิดว่า อ๋อทำงานไปเรื่อยๆก็ไปเป็น manager
อ่า
แล้วก็ต้องเลิกเขียนโปรแกรมเพราะว่าการเขียนโปรแกรมหรือทำงานเทคนิคได้เงินน้อยกว่า
อืม
ซึ่ง
ซึ่งมันไม่ใช่
มันกลับตาลปัตรกับโลกข้างนอกประเทศนะครับ
ค่ะ
ประมาณนี้ครับมัน เพราะฉะนั้น สองอันนี้ก็เป็น factor สำคัญแล้วก็ นั้นคุณภาพพอมาถึงเรื่องคุณภาพใช่ไหมครับ
อือหือ
เราจะเพิ่มคุณภาพยังไงก็ต้องเนี่ยพอรู้ว่าคุณมีอะไรและเป็นที่ต้องการตลาดแล้วผลตอบแทนมันเท่าไหร่
อือหือ
พอมันมีคุณค่าปุ๊บคุณภาพจะตามมา เช่น ถ้าคุณทำ
ค่ะ
automation ได้ คุณควรจะได้ rate salary เท่านี้ คุณเป็น DevOps Engineer ได้ คุณควรจะมี base salary อยู่ที่เท่านี้ เพราะคุณ deliver automation เราไม่ต้องใช้คนมหาศาลในการทำงาน
อืม
ใช้หุ่นยนต์ทำอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเหมือนคนคนนึงดูแลหุ่นยนต์แล้วก็บังคับสามารถให้ช่วย
ใช่ใช่ใช่
ทำงานได้แบบเป็นระบบปลอดภัยมากขึ้น
ทุกวันนี้ AIS ใช้หุ่นยนต์ที่เป็นซอฟต์แวร์นะครับ ไม่ใช่เป็นฮาร์ดแวร์
ซอฟต์แวร์ใช่ค่ะใช่
เยอะมากๆ ก็คือ build ซอฟต์แวร์ deploy ซอฟต์แวร์
การทำงานโดยอัตโนมัติอะไรไปเลย
service และบริการใช้หุ่นยนต์ที่เป็นซอฟต์แวร์เกือบทั้งหมดเพราะว่าคนมันไม่ทันครับ
อืม ค่ะเพราะว่าคนมันจะมีพักมีหยุดลามาสาย
หนึ่ง คนมันไม่ทันอันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งวันนี้ทะเลาะกับแฟนมาอารมณ์ไม่ดีทำพลาด
ค่ะ ด้วย ค่ะ ไปแล้วค่ะ
นอนน้อยอะไรบ้างอ่านหนังสือผิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเยอะแยะงั้นหุ่นยนต์efficient
อือหือ
ที่สุดแต่ว่า
ช่วยดูแลด้วยค่ะ
ครับคนที่มีคุณภาพ quality ก็คือคนที่
ค่ะ
control หุ่นยนต์ เขียนหุ่นยนต์ได้
อ่า
ใช้มันเพื่อยกระดับองค์กรอันนี้ผมว่าคุณภาพแล้วเขาต้องเรียนรู้และพร้อมจะถ่ายทอด
อืม
ให้ทีมงานยกระดับมาได้เท่ากัน อันนี้คือคุณภาพนะครับ
อืม
แกนคุณภาพส่วนแกน
ค่ะ
Quantity ก็คือปริมาณทำอย่างไร
Quantity ค่ะปริมาณ
ผมคิดว่าในภาคการศึกษาก็ควรจะต้องส่งเสริมเรื่องพวกนี้ครับ
อืม อ่า
ไม่ใช่เอะอะก็ไปเป็นหมอไปหมดอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ใช่
ใช่ใช่ ค่านิยมของคนไทยเราอาจจะยังไม่รู้ว่าอาชีพอื่นๆเนี่ยมันก็สามารถยกระดับชีวิตได้ทำงานได้อะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่ครับถ้าเป็นอย่างอเมริกาอาชีพหมอไม่ใช่อาชีพที่ทำรายได้เยอะที่สุดนะครับ
อ่าใช่ค่ะ
มาร์คซักเคอร์เบิร์กไม่ใช่หมอครับลองคิดดูว่าเขามีสินทรัพย์เท่าไหร่
ค่ะ บางคนก็ไม่ได้เรียนจบสูงนะแต่เราสามารถมีความรู้มีความสามารถมากกว่าอืม
อ่า ใช่ครับแล้วก็การศึกษาควรจะต้องส่งเสริมเรื่องพวกนี้แล้วก็
อือหือ
นำ import คนนะครับจาก สายอาชีพเข้าไปสอนให้มากขึ้นเพราะเราเจอว่า
ค่ะ อืมอืม
ถ้า มหาลัยหรือภาคการศึกษาเนี่ยสอนในสิ่งที่ ตลาดไม่ต้องการมันก็ไม่มีประโยชน์หลายๆคนมาสัมภาษณ์ก็ทำงาน
ค่ะ อืมอืมอืม
ไม่ได้แล้วก็ต้องมานั่ง relearn มานั่ง
reskill
reskill ใหม่ซึ่
ไปใหม่เรียนใหม่
งผมว่ามันเสียเวลาแล้วมันทรัพยากรตรงนี้มันจะหมดไปอะครับ
อืม ใช่ค่ะ
อยากให้ภาคการศึกษาสอนในสิ่งที่ ตลาดต้องการจริงๆง่ายที่สุดครับก็เชิญ
อืม
expert เรื่องพวกนี้
วิทยากรไปบรรยายบ้างอะไรบ้าง
ใช่ซึ่งผมเห็นเยอะมากนะครับอย่างยกตัวอย่าง
ค่ะ
มหาลัยหนึ่งเขาก็จ้างexpert ที่ทำงานกับผมครับเป็น vendor เป็น partner กันเนี่ย
ค่ะ
ไปสอนอาจจะไม่จ้างก็ได้เป็นลูกศิษย์อาจารย์ก็เชิญไปสอนนักเรียนเรื่อยๆซึ่ง
อืม
วิทยาการที่เขาสอนแล้วนั้นเท่ากับที่ผมทำตอนนี้เลย
โอ้โหดังนั้นเด็กเนี่ยก็จะมีความรู้ด้านนั้นๆด้วย
อ่า ใช่พร้อมเลยครับออกมาแล้วแบบคุยกันรู้เรื่องประมาณคุยกันรู้เรื่อง
อืม ไม่งั้นเด็กก็คือจะตามหลังเลยค่ะ
อ่า ใช่ครับตรงนั้นจะทำให้เพิ่มปริมาณได้เพราะว่าถ้าคุณสอนจบออกมาแล้วไม่สามารถ
อือหืออือหือ
คุยกับคนในฝั่งเทคโนโลยีรู้เรื่องเราก็จ้างงานไม่ได้ปริมาณก็น้อย
ใช่ค่ะ
และ หลายๆคนก็ท้อใจถอดใจออกมาประมาณนี้
ดังนั้นต้องสร้างคุณภาพให้ได้ก่อนเมื่อเรามีคุณภาพที่ดีแล้วเราค่อยเพิ่มปริมาณเพื่อให้ตอบรับต่อความต้องการ ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
โอเคค่ะคุณผู้ชมโอ้โหวันนี้ได้รับความรู้มากมายเลยนะคะจากพี่ก๊อฟก่อนที่จะจากกันไปค่ะพี่ก๊อฟอยากให้พี่ก๊อฟช่วยฝากอะไรหน่อยค่ะพี่ก๊อฟมีอะไรที่อยากจะสื่อออกไปให้กับคนในสังคมรู้หรือว่าคนในสายงานโปรแกรมเมอร์รู้ค่ะเดี๋ยวเชิญพี่ก๊อฟค่ะ
ก็ AIS นะครับก็รับคนสายงานไอทีครับ
ว้าวเปิดรับสมัครค่ะ
หลากหลายตำแหน่งมากฮะโดยเฉพาะสายงานอาชีพใหม่ๆ
ค่ะ
อย่างเช่น DevOps Engineer
อือหืออือหือ ค่ะ
SRE Service Reliability Engineer อะไรพวกนี้ใหม่ๆ
อือหือ
ที่โลกนี้
มันอาจจะเป็นชื่อที่คนยังไม่ค่อยรู้
มันอาจไม่รู้จักใช่ครับ
แต่ว่ามันมีให้ทำจริงอยู่ในปัจจุบันค่ะ
ใช่ครับเราก็พร้อมที่จะรับคนที่มีความสามารถตรงนี้เข้ามาแล้วเราก็พร้อมที่จะสอนแล้วก็ทำงานไปด้วยกันนะครับก็ใครที่คิดว่าความท้าทายเรื่องเทคโนโลยีต้องการพัฒนาให้เป็น อยู่ในระดับโลกอะไรอย่างเงี้ยก็มาช่วย
ค่ะ
สานความฝันและความท้าทายอย่างนี้กับทางเราได้ครับผม
ได้ค่ะก็อย่าลืมนะคะฝากค่ะคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่อยู่ในสายงานโปรแกรมเมอร์หรือว่าสนใจนะคะทำงานร่วมกับ AIS วันนี้นะคะ AIS เปิดรับสมัครแล้วหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าเราต้องมีทักษะด้านอะไรคะขอสั้นๆสุดท้ายทักษะที่แบบควรมีค่ะที่แบบสนใจสมัคร
อันดับแรกก็คือจบตรงสายงานแต่อาจจะไม่จำเป็นนะแต่คุณต้องมีความรู้ในเรื่องเทคโนโลยี
ค่ะ จบตรงสายงาน เช่นอะไรคะจบตรงสายงาน
Computer science computer engineering อะไรประมาณนี้เพราะอย่างคุณจะมาเป็นโปรแกรมเมอร์อันดับแรกคุณก็ต้องเขียนโปรแกรมเป็น
Computer Science ได้หมด ค่ะ ได้ค่ะ
แต่ผมก็เจอว่าจบไม่ได้จบวิศวะธรณีวิทยาแต่ก็เขียนโปรแกรมได้ก็มี
โปรแกรมได้ก็มีค่ะ
จบวิศวะไฟฟ้าเขียนโปรแกรมเก่งมากๆก็มีอันนี้โอเค จบตรงสายงานหรือมีความรู้ในด้านนั้นๆอันดับแรกครับอันดับ2ก็คือมีความสามารถในการเรียนรู้ ด้วยตัวเอง เขาเรียกว่า self learning skill
อือฮึ
สองอย่างนี้อันดับที่3ก็คือมีความสามารถในการทำงานร่วมกันเนื่องจากงานแบบนี้ทำกันเป็นทีมทำกับคนเป็นหลัก10คนหรือ100คนเพราะฉะนั้น skill ตรงนี้สำคัญ3อย่างนี้ครับ ผมว่าสำคัญมาก
โอเคค่ะก็อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมใครที่สนใจจะสมัครงานนะคะก็สามารถสมัครแล้วก็ติดต่อมาที่ AIS สำนักงานใหญ่ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณพี่กอบมากๆเลยนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆค่ะให้ทางกิฟต์แล้วก็คุณผู้ชมนะคะได้รับชมแล้วก็รับฟังบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยแล้วก็เป็นเทรนด์ในอนาคตนะคะวันนี้เนี่ยก็ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ดีค่ะ